ในการแข่งขันสองรอบที่ผ่านมาทุกคนได้พิสูจน์ทักษะการทำอาหารด้านความละเอียดกันมามากแล้วดังนั้นถึงเวลาที่ทุกคนจะมาวัดฝีมือการทำอาหารด้านรสชาติกันบ้าง โจทย์ในรอบที่สามก็คือ ข้าวผัดกุ้ง
เฮ้ยถนัดมือเลย ตอนเด็กๆผมชอบทำข้าวผัดกุ้งครับ
เป็นอยู่ครับ
สบายสบาย
เมนูพื้นฐานที่คนทำอาหารหลายคนคงจะเคยผ่านการฝึกฝนกันมาบ้างแล้วเชื่อว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เด็กๆ MasterChef คุ้นเคยกันดีดังนั้นน้องๆจะต้องทำเมนูข้าวผัดกุ้งหนึ่งจานเพื่อเสิร์ฟให้กับกรรมการที่ด้านหน้าเวทีครับและนี่คือวัตถุดิบของน้องๆทุกคนครับ
วอกข้าวผัดกุ้งเลยอันเนี้ยดูสิ โห โห ง่ายทำทุกวันเลย
สบายบือสบายโบเลยอะ
ในรอบนี้เด็กๆจะต้องทำข้าวผัดกุ้งให้มีรสชาติอร่อยและรวดเร็วที่สุดรอบนี้นะคะอาอิงจะเป็นคนชิม
อยากให้อาอิงภูมิใจกับจานของเราครับ
มั่นใจมากนะครับก็คิดว่าหนึ่งในสี่ก็ต้องมีผมบ้างเลย
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ดราโก้เขาทำเร็วมากส่งคนแรกเลยผมแบบอึ้งเลย
เสร็จเร็วมากเลยอ่ะ
ผมคิดว่าข้าวผัดฝีมือของผมกลมกล่อมน่าจะโอเคค่ะ
อ้าวพี่อิงชิม
กลิ่นหอมมาก
อืมแห้งดีนะ
อ่าแล้วผัดได้แห้งจริงด้วย กุ้งก็ดูสุกเด้งเลย
อืมไออิงชอบอ่ะ
ดราโก้ผัดข้าวผัดได้ หอมกลิ่นกระทะมากเลยครับ มันหอมฟุ้งไปทั้งปากเลยเก่งมากครับ ผ่านเข้ารอบได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ผมดีใจมากเลยครับผมก็เลยวิ่งเลยครับ
เป็นไงครับวินมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
เราผัดใส่อะไรบ้างครับ
ใส่กุ้งใส่ต้นหอมใส่ไข่แล้วก็หัวหอมครับ
รู้ไหมวินผัดข้าวผัดกุ้งได้เก่งกว่าผู้ใหญ่ตามร้านอาหารทั่วไปอีก อร่อยมากครับวันนี้มีรสชาติอยู่ในตัวเลยพอกินแล้วอยากกินอีกทั้งจานเลย เชิญไปข้างบนชั้นสองได้เลยครับ
ขอบคุณครับ รู้สึกดีใจครับรอบที่แล้วเพื่อนช่วยแต่ว่ารอบนี้ทำด้วยตัวเองครับตอนแรกที่เชฟเขาชิมนึกว่ากุ้งดิบ
ค่ะคนที่สามมาแล้วนะคะซันจิค่ะ
โอ้อันนี้มี มีแต่งด้วยเหรอครับเนี่ยผัดได้เกรียมมากนะครับอันนี้เหมือนมีการคั่วกระทะด้วย อืม หอมมากครับ
ลุ้นมากครับ อยากทำให้เพื่อนที่โรงเรียนเห็นครับ ว่าผมเก่งครับ
จุดเด่นจานนี้คือผัดข้าวผัดได้มีกลิ่นหอมมากครับนี่หอมฟุ้งไปถึงจมูกเลย เก่งมากเหมือนกันครับซันจิขึ้นไปชั้นสองได้เลยครับ
วิ่งเลยครับ Yes!
ตอนนี้นะครับเหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่จะได้เข้ารอบไปเลยฉะนั้นต้องมาดูของรถถังกันครับว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่านะ
ผมตื่นเต้นครับ มันจะผ่านได้คนที่สี่อ่ะ
อันนี้เหมือนข้าวผัดสมัยเด็กๆเดี๋ยวอาจจะดูเรื่องรสชาตินะ
มันจะโอเคไหมแล้วถ้าแบบมันไม่โอเคก็ต้องกลับไปทำใหม่
ผมก็ลุ้นครับ ผมจะได้ให้กรรมการชิมหรือเปล่าครับ
ข้าวผัดรถถังเนี่ยแฉะไปนิดนึงนะ แต่ในด้านรสชาติความอร่อยแล้วมีครบทุกรสและแต่ละรสนี่ออกมาเต็มปากเต็มคำเลยครับเก่งมากครับถึงมาชั้นสองได้เลยครับ
ดีใจมาก
Haley Konya, H group.